สวัสดีที่ก่อ วันนี้จะมารีวิวชุดคลัตช์หกสปริงกัน ว่าชุดคลัตช์สปริงเฮงสุพรรณมีอะไรบ้างเนี่ยมาดูเลยเนี่ย ชุดคลัตช์สปริงของเฮตูครับก็จะมีเรื่องของชุดหกหลัก หกรูตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมเกรดพิเศษที่ forged มามีความแข็งเลยนะ ระดับ โอ อี เอ็ม ก็คือระดับโรงงานอะเนี่ยความแข็งซึ่ง ลดอาการบิดเบี้ยวหน้าสัมผัสเสียรูปแล้วก็ต่อเอียงได้เนี่ยชุดนี้นะครับ ตามด้วยแผ่นเหล็กซิ่ง ห้าแผ่น บอกให้เลยนี่สไตล์สุพรรณครับ รวมไปถึงให้ดูสปริงคลัตช์ก่อนขอโม้หน่อย เป็นไง นุ่มหนึบไม่ปวดมือ แล้วก็ดูไปด้วยแผ่นคลัตช์ซิ่ง โอ เอ็ม นี่ให้ดูตาผ้านี่ นี่ หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยแม่งเหมือนกันดู option เราใส่ไปครับ โครงอลลอยแท้ โอ เอ็ม เลยกับแผ่นผ้าคลัตช์ซิ่งนี่ ซื้อแยกได้นะ นะแล้วก็เริ่มตำแหน่งของคลัตช์ครับก็จะมีแผ่นกด แบบนี้ไปให้ เนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง บูทรองคลัตช์ แหวนรองกันกัดอันนี้เบิก Honda แท้ให้เลย อ่ะ เนี่ย ในชุดของเรื่องซุ้มคลัตช์หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับมาบ เนี่ยเดี๋ยวประกอบแล้วเนี่ย นะครับหลายคนถามว่าอันเนี้ย ลูกปืนด้วยลืมบอก เอาไปใส่รังคลัตช์เดิม Sonic ได้ไหมได้ครับแต่ มันจะมีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีมันคือหนึ่งคุณมีอยู่แล้วมันถูกแต่ข้อเสียของมันก็คือว่าเมื่อแผ่นคลัตช์มันมีระยะมากขึ้นนั่นไง นะครับจังหวะเปิดคลัตช์ตรงนี้เราทำมาให้แล้ว แต่ก็ยังต้องคงความแข็งแรงอยู่มันจะไปนั่งตรงนี้ เนี่ย นะครับ เนี่ย ต้องกดทำมุมลงไปเนี่ยประมาณครึ่งมิลซึ่งมันจะทำให้โครงสร้างตรงนี้ ของชาม Sonic เดิมๆมาครับเนี่ย ตัวเดิมๆเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง นี่ พอกดตรงนี้ลงเนี่ย มันจะบางแล้วเวลาคัด ที่มันมีแรงบิดรับแรงบิดเยอะๆเนี่ยมันทำให้ซุ้มเสียหายอันเนี้ยผมเลยสร้างอันนี้ขึ้นมาอีก เป็นชาม billet อลลอยเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งซึ่งชุดนี้จะบอกให้เลยว่ามันถูกใส่อยู่ในรถไซเคิล นะครับที่แข่งภาคกลางและภาคตะวันออกมีอายุคลัตช์ที่ยาวนานกว่าคลัตช์ปกติสองรถวิบากรถไซเคิลเนี่ยขี่นานมันปวดมือมันต้องนุ่มหนึบ สามนะครับมีอายุการใช้งานสนามเนี่ยที่ทนทานเนี่ยมากกว่า สามถึงสี่ สนามในรถระดับระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ แรงม้าซึ่งจะเป็นชุดนี้ แน่ แน่คือเครื่องเนี่ยอะไรชุดเนี้ย เราจัดไว้ให้สำหรับรองรับเครื่องยนต์ระดับ หกสิบ แรงม้าสามารถไปทริปได้ครับคลัตช์ไม่ใช่แค่อยู่แต่มันจะต้องมีความนิ่มนวล smooth smart smash เนียนไม่กระเด้า แล้วก็มีอายุการใช้งานที่คุ้มค่า ซึ่งอันเนี้ย อาจจะดูว่าราคาเฟี้ยวฟ้าวหน่อยแต่ว่านี่คือ option ที่สุพรรณใส่ไปครับนะไม่ว่าจะเป็น cycle cross รถทิปและ drag bike ในรถ super open รุ่นเล็กๆไม่จะพูดนะครับ ที่เร็วที่สุดในประเทศไทย ก็คือคลัตช์ชุดนี้ วันนี้จัดมาให้แล้วสำหรับ FC ที่มีปัญหาเรื่องคลัตช์ลื่นนะครับคลัตช์ลื่นคลัตช์กระเด้าคลัตช์ไม่ทน และคนที่ต้องลดเกจน้ำมันเครื่องนะครับรถลูกโตไม่ควรลดเกจน้ำมันเครื่อง นะการลดเกจน้ำมันเครื่องเพื่อให้คลัตช์อยู่มันเป็นการทำร้ายอุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ เฮงสุพรรณ เอช ทู Suphanburi develop มาให้ แล้วก็สามารถ ใช้กับ ประเก็นคลัตช์ฝาคลัตช์ เอ็ม เอ็กซ์ เดิมๆได้เลย เพราะมีบูชหลังคลัตช์ไปให้แล้วแน่ นะครับตั้งระยะไปให้ บอกเลยว่าเวลาประกอบเสร็จแล้วเนี่ย ชุดคลัตช์ของตำแหน่งของขาเตะคลัตช์เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศา นิ่ม ไม่ลื่น และมีอายุการใช้งานที่ยาวนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับชุดคลัตช์ชุด ที ซี เอ็ม สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าใช้คลัตช์แบบไหนแบบยังไงอยู่นะครับ หรือใครที่มีชุดคลัตช์อยู่แล้วสามารถ ซื้อแผ่นนี้กับเฮงสุพรรณได้นะ นี่ถ้าคลัตช์ลื่น บอกหมอที่ก่อ